thelooper Present คุณกำลังอยู่กับ thelooper วันนี้จะพาทุกคนไปดู บ้านโบราณร้อยปี บ้านโบราณหลังนี้ เป็นบ้านของนายหนูศรีวรกุล หรือเหียน เรียนดึงดึง และนางหนูนาอุปพงศ์ซึ่งเป็นบุตรของพระยาปัจจันตะประเทศธานี เจ้าเมืองสกลนครในเวลานั้น เดิมสร้างเป็นที่อยู่อาศัย ต่อมาระหว่างสงครามโลกครั้งที่สอง ทางราชการสั่งปิดโบสถ์ไม่ให้ใช้ทำพิธีใดๆ ในทางศาสนา ชาวคริสต์จึงต้องหาสถานที่แห่งใหม่ เพื่อใช้ทำพิธีกรรมต่างๆ เช่น พิธีบูชามิสซา พิธีรับศีลสมรส และเนื่องด้วยบุตรหลานของเจ้าของบ้านหลังนี้ เป็นพระสงฆ์ในศาสนาคริสต์จึงอนุญาตให้ใช้บ้านหลังนี้ เป็นสถานที่ประกอบพิธีกรรม ทางศาสนา และชาวคริสต์รุ่นเก่าหลายคน ก็เคยใช้บ้านหลังนี้ จัดพิธีกรรมรับศีลแต่งงาน แต่น่าเสียดาย ที่ต่อมาบ้านถูกไฟไหม้ชำรุดทรุดโทรมไม่มีการบูรณะซ่อมแซม จนกลายเป็นบ้านร้างอย่างที่เห็นจนถึงปัจจุบัน บ้านโบราณท่าแร่ เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญ ที่ทำให้คนทั้งประเทศรู้จัก บ้านท่าแร่ ถ้าคุณชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อจะไม่พลาดวิดีโอใหม่ของช่องเรา และพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ